แล้วลมมาหลอดตั้งแต่ที่แบบเมียเนี่ย
เสร็จปุ๊บนะ
แล้วเชือกนี่ไม่สามารถทำเองได้นะ แต่พวกนี้ทำได้นะทำดาวได้ทำลงไม่ได้
เออ
ต้องใช้เชือกจริง
เออ
ก็โยนโยนไปแล้ว
แล้วเลือกผีได้ถูกต้องนะผีโง่อะกู
โยนไปแล้วพี่ก็ โยนไปแล้วพี่บีบคอน้องนะตอนเนี้ยพอพี่ใช้พลังเยอะพี่ก็ใช้พลังบีบคอน้อง เออ แล้วเราก็จะแบบโอ๊ย
เปิ้ลบีบจะอี้อีง่าวนี่
อีแง่ว
อ๋อเหรอ
อุ๊ย
อยู่ในอีกอะ
ผีฝึกหัด
ผี
ผีอะไรคอใหญ่ขนาดนั้นบ้าหรือเปล่า
คนอะไร
เออ
เอออันนี้กูไปเลย
อ่ะกูรู้ละ
โอ๊ย
เออน่ากลัว
ไม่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 ต้องเอามาดู
ขึ้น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 ทีนี้ขึ้นขึ้นขึ้นทีนี้
ดูได้ไหม
เดี๋ยวเธอเหยียบเดี๋ยวเธอเหยียบหลังฉันพอทอมันยกขึ้นฉันก็ค่อยๆโก่งตัวขึ้นอี
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยว
คิงเดี๋ยวลอยขึ้นไปอ่ะ
โอ้โหที่หนังผีเนี้ย
แต่ห้าละ
มาเอาข้างบนก่อนนะ
อ่านี่
กูแต่งหน้าจัด